สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการใช้งานร่วมกันของโปรแกรม Autocad กับโปรแกรม Rhino ค่ะ โปรแกรม Autocad นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ออกแบบโดยใช้คอมพิวเตอร์ช่วยพัฒนา โดยบริษัท Autodesk ช่วยในการวาดแบบ และแก้ไขการออกแบบ 2D และ 3D ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ไฟล์งานยังสามารถบันทึกและจัดเก็บไว้ในระบบคลาวด์ได้อีกด้วย ทำให้เป็นที่นิยมของนักออกแบบค่ะ ส่วนโปรแกรม Rhino นะคะ เป็นโปรแกรมออกแบบกราฟิกและงาน 3 มิติ เป็นโปรแกรมสำหรับสร้าง แก้ไข วิเคราะห์ จัดรูปแบบเรนเดอร์ สร้างภาพเคลื่อนไหวแอนิเมชันค่ะ สำหรับการ Import ไฟล์ Autocad ลง Rhino นะคะ ขั้นตอนแรกให้เปิดโปรแกรม Rhino ขึ้นมาค่ะ จากนั้นกดไฟล์มุมซ้ายด้านบนของโปรแกรม แล้วเลือกที่ Import ค่ะ จากนั้นนะคะเลือกไฟล์ Autocad ที่ต้องการค่ะ แล้วกด Open แล้วเลือกหน่วยที่ต้องการนะคะ แล้วกดโอเคค่ะ